สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ คุณแม่ลีไม่มีอะไรจะอวดเลย นอกจากนี่เลย blackberry นะคะ blackberry ดกมาก นี่นะคะ ยาวไปนู่น ฮะ นี่ เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็อดที่จะ ถ่ายวิดีโอมาอวดไม่ได้ ดูสิ ธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงกา นี่ดกมากๆ ดกมากๆเลย นู่นไปนู่นเลยนะคะ วันนี้มีเวลาน้อยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แค่อยากอวด <laughs>